สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะพี่ๆจ๋า มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็มีแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2566 เนาะ ก่อนไปรับชมเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 1 กันก่อนเนาะพี่ๆจ๋า แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะ ได้แนวทางแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะ เดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับบ้านทรัพย์มงคลนะคะ สามารถจิ้มลิงก์เข้าไปแล้วทักหาน้องแอดมินได้เลยเนาะ เผื่ออยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หรือว่าจะเข้ากลุ่มสาวหวึ่งก็แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ ในกลุ่มของสาวหวึ่งนะคะ มีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเนาะ หุ้นฮานอยไทยลาวยาวถึงดาวโจนส์เลยนะคะพี่ๆจ๋า หุ้นแอดก็หลายหุ้นเหมือนกัน แต่ไม่ได้ครบทุกหุ้นนะคะ แอดก็ทำเท่าที่แอดทำไหวเนาะพี่ๆจ๋า วันนี้ก็ปังกันไปเลยนะคะ หุ้นนี้ปังเกือบทุกวันนะคะ โดยเฉพาะสายวิ่งสายรูดเนาะ แล้วก็วันนี้แนวทางเลขธูปเราก็มาอีกเหมือนเดิมพี่ๆจ๋า แนวทางเลขธูปนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูแป๊บหนึ่ง สำหรับแนวทางเลขธูปวันนี้เนาะ 67 นะคะ 6776 ก็มาในนอยเฉพาะกิจบนเนาะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน แอดก็กลับหัวไว้ให้นะคะถ้าใครสนใจแนวทางเลขธูปสามารถแอดมาในกลุ่มได้เลยเด้อพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาดูผลกันเนาะ มาดูผลของวันที่ 1 กันก่อนเนาะ ค่อยดูของวันที่ 2 นะคะสำหรับในนอยเฉพาะกิจนะคะ 876 นะคะ 7667 แอดไม่มีเนาะพี่ๆจ๋าไม่มีนะคะ ไปเข้าแนวทางเลขธูป ส่วนล่าง 81 นะคะ ดู 81 แอดลังเลอยู่ 81 นี้มา 82 83 มา 82 81 มาเฉพาะเด่น 8 เนาะ ส่วนพิเศษนะคะ 377 พี่น้องเมื่อเช้าแอดจะเขียน คัดอีกทีดึงให้ในกลุ่มเนาะ แอดเขียน 3 รอบ 4 รอบเขียนแต่ 77 ก็เอะใจเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เอานะคะ พี่ๆจ๋า เพราะว่าการคำนวณของแอดมามันมี 88 กับ 22 มา 77 จริงๆด้วยนะคะ เสียดายมากๆเลย เขียนผิดแล้วผิดอีกนะคะ ตัวนี้มาจริงๆ ส่วนล่าง 47 นะคะ 47 เรามาในชุดกันนะคะ 47 มาในชุดกันเนาะ ส่วนน้อยๆปกตินะคะ 705 05 แอดหลุดไปมาตารางมาตัวเด่น 5 นะคะ ส่วนล่าง 28 28 ตารางเรามานะคะ พี่ๆจ๋า 28 ตารางเรามา ตัวที่แอดเน้นไปที่ 82 มาในตัวกลับเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ แล้วก็ VIP 204 04 40 แอดหลุดไป คือบอมา420 หน่อยเนาะพี่น้องจ๋าเรายังจะได้20เนาะแอดเน้นไปที่20ดูสิ ล่าง45นะคะ45ไปเข้าตารางนะคะพี่ๆจ๋า45มาเข้าตารางแอดเน้นไปที่43ดู อันนี้ไปเข้าตารางเนาะ45นะคะตัวที่แอดเจาะมาแค่2คู่นะคะพี่ๆจ๋ามาแค่2คู่เนาะ มาไม่เต็มที่ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าแอดก็คำนวณไปตามสูตรเนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มา2คู่ก็ยังโอเคนะคะพี่ๆจ๋าดีกว่าหลุดไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่2นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะพี่ๆจ๋าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นของแอดก็จะมี5นะคะ มี1 9 9หรือ6เด้อพี่ๆจ๋า9หรือ6 7 0 4นะคะ เด่นของแอดก็คือ9กับ1เด่นสุดนะคะก็คือ9กับ1มาดูกันว่า9มีตัวไหนกันบ้าง สำหรับ9ของแอดนะคะก็จะมี93 94 97 98นะคะแอดอาจจะไม่ได้จับออกมาทุกตัวนะคะพี่ๆจ๋า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เด่นที่1กัน10 15 17 19นะคะเดี๋ยวเรามาดูชุดกันเนาะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบไม่เป็นไรเนาะ ชุดกันมี30 50 69 20 นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืม 99 กับ 11 เราเด้อพี่ๆจ๋า มาดูตัวที่แอดเน้นแล้วก็การเบิ้ลในรอบนี้นะคะ มา 22 อีกแล้วนะคะ พี่ๆจ๋า 22 จะมาไหม แต่ก็อย่าลืมการเบิ้ล 99 กับ 11 เรานะคะ แต่ว่าตัวที่แอดคำนวณออกมาได้ก็จะเป็น 22 กับ 55 นะคะ อันนี้มากระจังตามเด้อพี่น้องจ๋า ระวัง 28 ตัวเดิมด้วยนะ แต่ว่า 28 ถ้าใครชอบค่อยตามเนาะ แอดตัดออกนะคะ 28 แต่ก็ไม่แน่เนาะ มาแล้วมาอีกนะคะ มาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ในหลัก 9 เนาะ 9 นะคะ 94 นะคะ 98 94 หรือ 64 เนาะ พี่ๆจ๋า ถ้าไม่ชอบ 94 ก็กลับหัวเป็น 64 ได้นะคะ หรือว่า 68 เนาะ ส่วนในหลัก 1 นะคะ แอดเน้นไปที่ 17 แล้วก็ 19 หรือ 16 ส่วนแนวทางในชุดกันนะคะ แนวทางในชุดกันแอดเน้นไปที่ 50 แล้วก็ 69 นะคะ กันเบิ้ลแอดมาค่ะหาเด้อพี่น้องจ๋าถ้าใครชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะอย่าลืมนะคะได้แนวทางของแอดแล้วเนาะใครที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคดีๆนะคะ บ้านดีๆ แอดแนะนำบ้านทรัพย์มงคลนะคะ แอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสามารถกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ ก็ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ